สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวบุฟเฟ่ ห้าเก้าเก้า ที่อารีทูทองหล่อมีที่เดียวนะครับ ภายใต้คอนเซปต์เป็นบุฟเฟ่ที่ ข้าวน้อยที่สุดในประเทศไทย ปกติทั่วไปจะเฉลี่ย ยี่สิบ กรัม แต่ซูชิเราข้าวแค่ สิบ กรัม ข้อที่สอง คุณสามารถสั่งอาหารแบบนี้เป็นชิ้นๆได้ ไม่ต้องกลัวเรื่องบุฟเฟ่ข้าวเยอะ และสั่งอาหารเป็นชิ้นได้ นะครับ น่าจะเป็น อะไรที่คุณลูกค้าบอกว่าคุ้มมาก และไม่ใช่แค่นี้นะครับ คุณชอบหนาแบบนี้ ชอบบางแบบนี้ สั่งได้เลย นะครับ บุฟเฟ่ตัวนี้จะมีไฮไลท์จริงๆ ก็คือปลาดิบอยู่แล้วใช่ ก็จะมีเนื้อโคขุนแบบนี้ นี่นะครับ เนื้อโคขุน on top ด้วยโฟยกา ดูดีๆนะครับ ราคานี้ แค่ ห้าเก้าเก้า บวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มี service charge ซึ่งจะหาทานยากมากในราคานี้ นี่คือบุฟเฟ่ที่ อาโรอิ ทูทองหล่อนะครับ ยังไม่หมดนะครับ เราก็บอกว่าเมนูเราเนี่ยมีเกือบเป็น หนึ่งร้อย เมนู แต่ว่า บุฟเฟ่ตัวนี้ที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็น ทูน่า scallop นะครับ อิซุมิไดแซลมอนชอบหนาๆบางๆ แจ้งได้เลย เป็น บุฟเฟ่ที่ผมบอกได้เลยว่า ถ้าคุณมองว่าบุฟเฟ่ไม่คุ้ม ประเด็นคือเรื่องสั่งอาหารเนี่ยมาเป็นชิ้นเนี่ย ตอนนี้คือกระแสในโซเชียลมีเดียก็เริ่มมองเห็นชัดเจนแล้วว่า เอ้ยไปกินบุฟเฟ่มันต้องได้ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นการที่คุณกินให้คุ้มค่า อาหารสั่งเป็นชิ้นได้ ฟังชัดๆนะครับ อาหารสั่งเป็นชิ้นได้ ข้าวน้อยๆแค่สิบกรัม ไม่ต้องกลัวว่ามาเยอะๆ แล้วก็สำคัญที่สุด ลูกค้าต้องดูแล้วราคา สมเหตุสมผลนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวโรลไม่มีข้าวให้ดูอีกสักครู่นึงครับ